สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เป็นคาบเรียนที่ 6 แล้วนะครับ เรายังอยู่กันในบทที่ 2 นะครับ ในเรื่องของการแก้ปัญหาและขั้นตอนวิธีนะครับ ซึ่งในคาบเรียนที่ 6 นี้นะครับ เราจะมาพูดกันในหัวข้อของการจัดเรียงข้อมูลและการค้นหาข้อมูลกันนะครับ นักเรียนทราบไหมครับว่าการจัดเรียงข้อมูลกับการค้นหาข้อมูลเนี่ยไปควบคู่กันเสมอนะครับ เวลาเราต้องการจะค้นหาข้อมูลเนี่ยถ้าเป็นข้อมูลที่ถูกจัดเรียงแล้วเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะสามารถค้นหาข้อมูลได้อย่างสะดวกสบายถูกไหมครับ แล้วก็เวลาเราจัดเรียงข้อมูลเนี่ยถ้าเกิดข้อมูลยังไม่ถูกจัดเรียงยกตัวอย่างเช่น ตามที่นักเรียนเห็นในสไลด์ตอนนี้นะครับ สถานการณ์เหมือนคุณครูเนี่ยครับตรวจข้อสอบนักเรียนครับ แล้วเมื่อได้คะแนนแล้วเนี่ยก็จะเอาไปใส่ในใบรายชื่อของนักเรียนถูกไหมครับ เวลาครูตรวจคะแนนเสร็จแล้วเนี่ยครูก็ต้องไปค้นหาในใบรายชื่อ ถ้าใบรายชื่อเนี่ยถูกเรียงตามเลขรหัสประจำตัวนักเรียนแล้วเรียบร้อย หรือว่าเรียงตามเลขที่ของนักเรียนนะครับ ครูก็จะสามารถกรอกคะแนนได้อย่างสะดวกสบายยิ่งขึ้นใช่ไหมครับ ดีกว่าที่ไม่ได้เรียงตามเลขที่ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ทำให้เราเห็นเลยครับว่าการเรียงข้อมูลกับการค้นหาข้อมูลเนี่ยไปควบคู่กันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการแก้ปัญหาตามขั้นตอนวิธีของเราเนี่ยมันก็จะมีความเกี่ยวข้องกับข้อมูลต่างๆ ถูกไหมครับ ซึ่งข้อมูลต่างๆที่เรานำมาใช้ในการแก้ปัญหาเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราจะต้องค้นหามา บางครั้งเราก็ต้องมีการจัดเรียงให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาฝึกทักษะในเรื่องนี้กันนะครับ นักเรียนลองดูครับ เริ่มแรกเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องของการจัดเรียงข้อมูลก่อน การจัดเรียงข้อมูลเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่า sort นะครับ S O R T sort นะครับ การจัดเรียงข้อมูลหรือ sort เนี่ยแบบทั่วไปเนี่ยมีอยู่ 2 แบบครับ 2 รูปแบบที่เรามักจะใช้กับตัวเลขจำนวนเต็มที่นักเรียนจะเจอในห้องเรียนนะครับ แบบแรกก็คือการจัดเรียงข้อมูลแบบเลือกครับ หรือภาษาอังกฤษก็คือ selection sort นะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับคือการจัดเรียงข้อมูลแบบแทรกครับ หรือภาษาอังกฤษก็คือ insertion sort นะครับสองแบบนี้เราจะเจอเป็นประจำนะครับ เดี๋ยวครูจะขออนุญาตอธิบายทีละแบบนะครับ แบบแรกก่อนเลยครับ การจัดเรียงข้อมูลแบบ selection sort นะครับ หรือการจัดเรียงข้อมูลแบบเลือกนะครับ การจัดเรียงข้อมูลแบบเลือกเนี่ยหมายความว่าถ้ามีข้อมูลอยู่ 1 ชุด 1 รายการเนี่ยครับ ยกตัวอย่างเช่นนักเรียนเห็นอยู่ตอนนี้เป็นข้อมูลตัวเลขนะครับจำนวน 10 ตัวเลขด้วยกันนะครับ เป็นตัวเลขที่ยังไม่ถูกจัดเรียงครับ ซึ่งมีตัวเลขอะไรบ้างครับนักเรียน 8 10 25 14 71 55 42 2 19 และ 30 เห็นไหมครับว่าตัวเลขทั้ง 10 ตัวเลขเนี่ยยังไม่ถูกจัดเรียงนะครับ เราจะลองมาเรียงข้อมูลแบบแรกนะครับ คือแบบเลือกหรือ selection sort นะครับ การเรียงข้อมูลแบบเลือกเนี่ยเราจะนำข้อมูลเนี่ยมา วางเรียงต่อกันนะครับโดยที่เริ่มจากข้อมูลตัวที่มากที่สุดก่อนหรือข้อมูลตัวที่น้อยที่สุดก่อนก็ได้ครับยกตัวอย่างสถานการณ์นี้นะครับครูขอยกข้อมูลตัวที่น้อยที่สุดมาวางเรียงก่อนใน10ตัวนี้เนี่ยข้อมูลตัวที่น้อยที่สุดคือเลขอะไรครับนักเรียน เลข2ใช่ไหมครับนักเรียนเจอไหมครับเลข2นะครับเพราะฉะนั้นครั้งที่1ในการจัดเรียงข้อมูลแบบเลือกหรือ selection sort เนี่ยครูก็จะเอาเลข2มาเป็นเลขตั้งต้นนะครับเป็นเลขแรกนะครับในครั้งที่1ในการจัดเรียง ต่อไปเป็นรอบที่2ครับครั้งที่2ครับเลขอะไรดีครับครั้งที่2เลข2นี่ต้องถูกตัดไปแล้วนะครับจาก10ตัวนี่2ถูกตัดแล้วนะครับเพราะเราเลือกมาเป็นคำตอบตัวแรกแล้วใช่ไหมครับครั้งที่2เนี่ยก็คือเลข8นะครับเลข8เป็นเลขที่น้อยที่สุดถัดมาจากเลข2แบบนี้นะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับการจัดเรียงข้อมูลแบบเลือกคือเลือกตัวที่เราต้องการแล้วนำมาวางเรียงต่อตัวที่เราได้เป็นคำตอบในรายการคำตอบของเราแล้วเรียบร้อยตอนนี้ในรายการคำตอบของเราเนี่ย2เป็นตัวแรกพอครั้งที่2ก็จะเป็น8พอครั้งที่3เป็นอะไรครับ ครั้งที่3ก็จะเป็น10ใช่ไหมครับต่อมาครับครั้งที่4ก็จะเป็น14นะครับครั้งที่5ก็จะเป็น19ครั้งที่6ก็จะเป็น25ครั้งที่7เป็น30อย่าลืมนะครับเราเลือกตัวไหนมาแล้วเรา select ตัวไหนมาแล้วให้ตัดออกจากรายการแรกเลยนะครับเราจะได้ไม่งงนะครับเมื่อกี้ถึงครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับครั้งที่7ใช่ไหมครับ30ใช่ไหมครับเหลืออีก3ตัวใช่ไหมครับครั้งที่8คือ42ครั้งที่9คือ55และครั้งที่10ตัวสุดท้ายแน่นอนครับแทบจะไม่ต้องเลือกเลยถูกไหมครับคือ71นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่าที่นักเรียนเห็นตอนนี้นะครับเรามีการจัดเรียงทั้งหมด10ครั้งด้วยกันเลขที่มาจัดเรียงเนี่ยก็จะได้ข้อมูลเรียงกันจากน้อยไปมากเห็นไหมครับนี่คือการจัดเรียงข้อมูลแบบเลือกหรือ selection sort นะครับลองมาดูตัวอย่างกันดีกว่าคราวนี้ครูให้แบบเต็ม steam เลยนะครับมีตัวเลขมาทั้งหมดในรายการเนี่ย20ตัวตามที่เห็นตัวสีเหลืองๆนะครับบนหน้าจอนะครับ เราลองมาดูกันว่าเราจะใช้วิธีการจัดเรียงข้อมูลแบบเลือกเนี่ยแล้วออกมาเนี่ยข้อมูลจะเรียงกันไหมเหมือนที่เราฝึกเมื่อกี้เป็นตัวอย่างที่1นะครับ รอบแรกครับยังไม่มีข้อมูลที่ถูกจัดเรียงใช่ไหมครับข้อมูลยังเหมือนเดิม20ตัวนะครับ ต่อไปครับรอบที่2ครับ ทำยังไงครับวิธี ลืมแล้วหรือยังครับวิธีคือเราเลือกข้อมูลตัวที่น้อยที่สุดหรือมากที่สุดมาวางเรียงก่อนถูกไหมครับครูเลือกแบบเดิมแล้วกันเนาะนักเรียนจะได้ไม่งงนะครับก็คือเอาตัวที่น้อยที่สุดมาวางเรียงก่อนเพราะฉะนั้นตัวเลข20ตัวนี้ตัวที่น้อยที่สุดคือ อะไรครับคือ8ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นรอบที่2เนี่ยรายการคำตอบของข้อมูลก็คือ8ครับ เพราะฉะนั้นรายการข้อมูลที่เหลืออยู่ก็จะเหลือแค่ 19 ตัวนะครับเราไปดูกันต่อครับรอบที่ 3คำตอบก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 9 ครับตอนนี้รายการคำตอบมี 8 กับ 9 นะครับในรอบที่ 3 นะครับแล้วเราก็ตัด 9 ออกไปจากรายการข้อมูลเดิมนะครับเพราะฉะนั้นรายการข้อมูลที่เหลืออยู่ก็จะเหลือแค่ 18 ตัวนะครับต่อกันรอบที่ 4 ครับ รอบที่ 4 ก็คือ 9 อีกตัวหนึ่งอย่าลืมนะครับ 9 ในรายการเนี่ยมีอยู่ 2 ตัวนะครับเมื่อสักครู่นี้เราเอา 9 ตัวแรกมาแล้วครั้งนี้รอบที่ 4 ยังเหลือ 9 อีกตัวหนึ่งที่น้อยที่สุดเป็นลำดับถัดไปก็คือเท่ากับตัวที่แล้วนั่นเองจริงๆเอาตัวไหนตัวหนึ่งมาก่อนก็ได้เพราะค่ามันเท่ากันถูกไหมครับก็นำมาเป็นรอบที่ 4 นะครับรอบที่ 5 ครับคือเลขอะไรครับ 13 ครับ ไปต่อกันที่รอบที่ 6 ครับ 35 ครับ รอบที่ 7 42 ครับตามทันไหมครับหาเจอไหมครับ ตามไม่ทันนะครับรอบต่อไปครับรอบที่ 8 ครับ ต่อจาก 42 เป็นเท่าไหร่ครับ 44 ครับตามมาติดๆเลยนะครับรอบต่อไปครับรอบที่ 9 ครับ 50 ครับ รอบที่ 10 ครับ 54 ครับเห็นไหมครับตอนนี้เรามาครึ่งทางแล้วนะครับตัวเลขมี 20 ตัวถูกไหมครับเราเนี่ยจัดเรียงมา 10 รอบแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขในรายการเนี่ยที่ยังไม่ถูกจัดเรียงเนี่ยก็จะน้อยลงเรื่อยๆถูกไหมครับส่วนรายการที่ถูกจัดเรียงแล้วเป็นคำตอบแล้วก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยเรียงจากน้อยไปมากนั่นเองอ่ะตอนนี้มาถึงรอบที่ 10 54 แล้วนะครับต่อไปรอบที่ 11 ครับนักเรียน 58 ครับ รอบที่ 12 คือเท่าไหร่ครับ 58 เหมือนกันใช่ไหมครับเพราะมี 58 อยู่ 2 ตัวในรายการตั้งต้นถูกไหมครับตัวไหนเอามาก่อนก็ได้นะครับแต่เอามาให้ครบนะครับมาเรียงต่อกันนะครับเพราะว่าค่าเท่ากันนะครับต่อไปครับรอบที่ 13 ครับคือ 60 ครับไปถึง 60 แล้วเนาะต่อไปครับรอบที่ 14 ครับ 61 ครับ รอบที่ 15 ครับ 62 รอบที่ 16 ครับ 77 ครับ รอบที่ 17 ครับ 84 ครับ รอบที่ 18 ครับ เจอไหมครับ 84 แล้วเท่าไหร่ครับ 86 ครับ รอบที่ 19 90 ครับ รอบที่ 20 เหลือกี่ตัวครับเหลือ 2 ตัวใช่ไหมครับรอบที่ 20 เป็นเท่าไหร่ครับ 92 ครับและรอบที่ 21 เป็นเท่าไหร่ครับ เป็นเท่าไหร่ครับนักเรียน เป็น 96 ครับ ครบหรือยังครับ ตัวเลขครบแล้วทั้ง 20 ตัวใช่ไหมครับ เรียงจากน้อยสุดซ้ายมือไปมากสุดขวามือก็คือ 96 นั่นเอง ทำไมเราถึงใช้ไป 21 รอบล่ะครับ ตัวเลขมีแค่ 20 ตัวเอง เพราะว่ารอบแรกที่เราพิจารณาเนี่ยเรายังไม่ได้เลือกตัวเลขมาถูกไหมครับ เราเริ่มที่ว่างๆก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ เรียงตัวเลขทั้งหมด 20 ตัวจึงกลายเป็น 21 รอบนะครับ ทั้งหมดที่เราทำมาเมื่อสักครู่เนี่ยครับลองมาดูตามขั้นตอนนะครับ สมมุติว่าเราให้ รายการตัวเลขนะครับที่ยังไม่ได้ถูกจัดเรียงเนี่ยว่าเป็นตัวแปรที่ชื่อว่า L L ในที่นี้ครูก็เอามาจากคำว่า list นั่นเองนะครับที่แปลว่ารายการนะครับ L นะครับ แล้วก็รายการตัวเลขที่จัดเรียงแล้วเรียบร้อยที่เป็นคำตอบแล้วนะครับครูก็ให้เป็นตัวแปรที่ชื่อว่า s ที่มาจากคำว่า sort ที่แปลว่าเรียงแล้วอย่างเงี้ยนะครับแปลว่าการจัดเรียงนะครับ เพราะฉะนั้น L กับ S นะครับ L คือรายการดั้งเดิมตั้งต้นที่ยังไม่ได้ถูกจัดเรียง S คือรายการคำตอบของตัวเลขทั้ง 20 ตัวที่จัดเรียงแล้วเรียบร้อยเมื่อสักครู่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลเข้าก็คือข้อมูลตัวเลขจากรายการ L ถูกไหมครับ ส่วนข้อมูลออกคือข้อมูลตัวเลขจากรายการ S นะครับที่ถูกจัดเรียงแล้วนั่นเอง ขั้นตอนไม่ยากเลยครับ ถ้าเมื่อสักครู่นี้นักเรียนเข้าใจแล้วสามารถทำตามครูได้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือให้ S เนี่ยแทนคำตอบนะครับ โดยเริ่มเป็นรายการว่างก่อนรอบที่ 1 ถูกไหมครับ ขั้นตอนที่ 2 คือให้ n แทนจำนวนข้อมูลของ L คำว่า n ก็คือจำนวนข้อมูลทั้งหมดในที่นี้ก็คือ 20 ถูกไหมครับ มี 20 ตัวนะครับ มีตัวเลข 20 ตัว ในรายการข้อมูล L คือข้อมูลรายการที่ยังไม่ถูกจัดเรียงตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ต่อไปครับขั้นตอนที่ 3 ตรงนี้ เราคุ้นๆใช่ไหมครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคาบเรียนที่แล้วเราคุยกันเรื่องการทำซ้ำใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่ 3 เราได้นำทักษะนั้นมาใช้แล้วนะครับ ขั้นตอนที่ 3 คือการทำซ้ำ n รอบทำซ้ำ n รอบในที่นี้คือกี่รอบครับนักเรียน n รอบครับ เมื่อกี้ขั้นตอนที่ 2 n รอบก็คือ 20 รอบถูกไหมครับ เพราะตัวเลขมี 20 ตัว เพราะฉะนั้นทำซ้ำไปอีก 20 รอบนะครับนะเพราะฉะนั้นในการทำซ้ำเนี่ยก็จะมีการเลือกข้อมูลที่น้อยที่สุดในรายการ L รายการตั้งต้นนะครับ เอามาใส่นะครับไว้ในรายการ S ซึ่งเราจะสมมุติข้อมูลนั้นว่าเป็นตัวแปรที่ชื่อว่า M M ก็ย่อมาจาก minimum นะครับแปลว่าน้อยที่สุดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นรายการตัวเลขที่น้อยที่สุดที่เอามาใส่ในรายการ S ก็คือตัว M นะครับ แล้วเราก็จะเอา M เนี่ยใส่ในรายการ S ปุ๊บ แล้วก็ไปเลือก M มาอีกนะครับ ไปเลือกตัวเลขที่น้อยที่สุดจากรายการ L ตั้งต้นมาใส่ใน S อีกต่อต่อกันไปเรื่อยๆ จนครบตามจำนวนรอบ ก็จะเป็นพฤติกรรมในการจัดเรียงเหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่เราทำด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนขั้นตอนได้แบบนี้นะครับ 3 ขั้นตอนด้วยกัน ซึ่งขั้นตอนที่3เนี่ยคือการทำซ้ำนั่นเอง ก็จะมีขั้นตอนย่อยเข้าไปอีกนะครับ นักเรียนจะเห็นจากสไลด์ตอนนี้นะครับนะเป็นขั้นตอนที่ 3 ในการทำซ้ำนะครับ M คือตัวเลขที่เราเลือกนะครับ S คือรายการคำตอบ L คือรายการข้อมูลที่ยังไม่ถูกจัดเรียงตั้งต้นนะครับ ตามนี้นะครับต่อไปครับ เมื่อสักครู่นี้เป็นการจัดเรียงแบบ selection sort หรือการจัดเรียงแบบเลือก ต่อไปเป็นการจัดเรียงแบบ insertion sort นะครับ ก็คือการจัดเรียงแบบแทรก ต่างกันยังไงครับ การจัดเรียงแบบแทรกนะครับนักเรียนลองดูนะครับ ข้อมูลชุดเดียวกันเลย ข้อมูลตัวอย่าง 10 ตัวเลขนะครับ การจัดเรียงแบบแทรกก็คือ เมื่อสักครู่แบบเลือกคือเลือกตัวที่น้อยที่สุดมาวางไว้เป็นคำตอบ แล้วก็เลือกตัวที่น้อยที่สุดถัดไปถัดไปมาวางเรียงไว้จนครบใช่ไหมครับ ความแตกต่างของการจัดเรียงแบบแทรกก็คือ เราเลือกตัวไหนก็ได้มา 1 ตัวก่อนนะครับ เราอาจจะเลือกตัวแรกมาก่อนเลยก็ได้ มาเป็นรายการคำตอบ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลือกตัวถัดไปเลยนะครับ ไม่ต้องมาหาว่าตัวไหนน้อยที่สุดต่อไปนะครับ เลือกตัวถัดไปในรายการแรกเลยนะครับ แล้วมาดูว่าเราควรจะแทรกลงไปข้างซ้ายหรือข้างขวาของตัวแรกที่เราเอามานั่นเอง เราจึงเรียกว่าเป็นการจัดเรียงแบบแทรกไงครับ insert ครับ insertion sort นะครับเพราะฉะนั้นลองมาดูตัวอย่างนะครับ ตามบนสไลด์ตอนนี้นะครับ ตัวเลขมี 10 ตัวเหมือนตอนแรกเลยนะครับ ก็คือมี 80 25 14 71 55 42 2 19 และ 30 นะครับ ตัวแรกที่ครูหยิบมาเพื่อให้เข้าใจง่ายคือครูหยิบตัวแรกมาคือเลข 8 นะครับ รอบต่อไปครับ ครูก็หยิบตัวต่อไปมาเลยครับ ครูไม่ต้องดูเลยว่าตัวไหนน้อยที่สุดเป็นตัวถัดไปนะครับ ไม่เหมือนตอนแรกที่เป็นแบบเลือกนะครับ อันนี้เป็นแบบแทรกนะครับ ครูก็หยิบตัวเลขต่อไปคือเลข 10 มาเลยครับ แล้วครูก็มาดูว่า 10 มาเทียบกับ 8 ที่เราเคยเลือกไว้แล้วรอบแรกเนี่ย 10 ควรจะอยู่ทางขวา หรือควรจะอยู่ทางซ้ายของ 8 ถ้า 10 มีค่ามากกว่า 10 ควรจะอยู่ทางขวาของ 8 ถ้า 10 มีค่าน้อยกว่า ก็ควรจะอยู่ทางซ้ายของ 8 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย 10 กับ 8 อันไหนมากกว่ากันครับ 10 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นครูเลยเอา 10 เนี่ยในรอบที่2เนี่ยวางลงไปทางขวาของเลข 8 นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้มี 8 กับ 10 เรียงกันแล้วนะครับ ต่อไปครับ ตัวต่อไปเลยนะครับ 25 ครับ 25 เมื่อเอามาเทียบกับ 8 ควรอยู่ทางไหนครับ อยู่ทางขวา แล้วมาเจอ 10 อีก อยู่ทางไหนของ 10 ครับ ก็ต้องไปทางขวาอีก เพราะ 25 มากกว่า 8 แล้วก็มากกว่า 10 ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นรอบที่3เนี่ยก็คือจะเป็น 25 เป็นตัวที่ 3 นะครับ นับจากซ้ายมือมาเป็น 8 10 และ 25 ต่อไปครับ 14 ครับ เจ้า 14 เนี่ยเริ่มมีเป็นตัวป่วนแล้วนะครับ เมื่อกี้เขาเรียงกันมาดีๆนะครับ ครั้งที่ 1 2 3เขาเรียงกันมาสวยๆนะครับ พอมาครั้งที่ 4 นักเรียนเห็นอะไรไหมครับ เจ้าตัว 14 เนี่ยเขาจะไม่อยู่ทางขวาสุดถูกไหมครับ เพราะอะไรเอ่ย เพราะเขาไม่มากกว่า 25 ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น 14 เนี่ยจึงต้องนำไปแทรกกลางระหว่าง 10 กับ 25 เห็นไหมครับ 14 เมื่อเทียบกับ 10 ต้องอยู่ทางขวาเพราะมากกว่า แต่พอ 14 ไปเทียบกับ 25 ต้องอยู่ทาง ทางซ้ายครับเพราะว่าน้อยกว่า 25 เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่าครั้งที่เนี่ยนะครับจะไม่เรียงต่อกันแล้วนะครับครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่4จะเป็นตัวที่3แล้วนะครับแล้วครั้งที่3เมื่อสักครู่จะไปเป็นตัวที่4แล้วเลขจึงจะเรียงกัน8 10 14 25ถูกไหมครับอ่ะลองดูไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะเรียงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับนักเรียนลองดูนะครับ นะตัวเลขถัดไปเรื่อยๆนะครับ42นะครับ71นะครับ19และ30เห็นไหมครับพอครบตัวเลขเนี่ยทั้ง10ตัวแล้วเนี่ยนะครับนักเรียนจะเห็นว่าเลขเนี่ยจะเรียงกันเหมือนเมื่อกี้เลยเหมือนการจัดเรียงแบบเลือกเลยนะครับแต่อันนี้เป็นการจัดเรียงแบบแทรกนะครับแต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันคือเห็นครั้งไหมครับแต่ละครั้งเนี่ยไม่ใช่ครั้งที่เรียงกันเห็นไหมครับครั้งที่1นะครับนะกลายเป็นตัวเลขที่2ครั้งที่2เป็นตัวเลขที่3อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นการหยิบตัวเลขมาแทรกเนี่ยนะครับแต่ละครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายความว่ามันจะเรียงต่อกันนะครับมันควรอยู่ตรงไหนแล้วก็แทรกไว้ตรงนั้นนะครับสุดท้ายตัวเลขก็เรียงกันเหมือนกันกับแบบเลือกเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นแบบแทรกนะครับวิธีการคนละอย่างกันนะครับนักเรียนลองดูชุดตัวเลขเดิม20ตัว ถ้าเป็นแบบเลือกเราจะเลือกตัวที่น้อยที่สุดมาก่อนถูกไหมครับ แล้วก็เลือกตัวที่น้อยที่สุดถัดไปถูกไหมครับมาเรียงกันแต่นี้เป็นแบบแทรกนะครับ แบบแทรกทำยังไงเอ่ยชุดตัวเลขเหมือนเดิมนะแต่วิธีการต้องเปลี่ยนนะครับตอนนี้เป็นแบบแทรกครั้งแรกรอบที่1ก็คือยังว่างอยู่ถูกไหมครับพอเป็นรอบที่2เอาตัวแรกมาเลยครับตอนนี้ไม่ต้องไปหาแล้วครับตัวไหนน้อยสุดหรือมากสุดเรียงต่อกันนะครับเอาตัวแรกมาเลย84ต่อไปรอบที่3นะครับ รอบที่3เป็นตัวเลขอะไรครับ รอบที่3เป็นตัวเลขอะไรครับนักเรียนรอบที่3เป็นตัวเลข58ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น58ถ้าเป็นแบบแทรกเนี่ยการจัดเรียงแบบแทรกทำไงครับก็ต้องมาแทรกไว้ทางซ้ายมือของ84ถูกไหมครับ แล้วเราก็เรียงแบบนี้ไปเรื่อยๆครับถ้าเราเจอตัวไหนนะครับที่มีค่ามากกว่าตัวที่เราจัดเรียงอยู่แล้วเราก็ไปแทรกไว้ทางขวามือของเขาไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงตำแหน่งที่เขาควรอยู่แต่ถ้าเราไปเจอตัวไหนที่มีค่าน้อยกว่าตัวเลขที่เราจัดเรียงไว้แล้วนะครับเราก็เอาไปแทรกไว้ทางด้านซ้ายมือนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขนั้นก็จะไปอยู่ในตำแหน่งที่ควรอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆครับนักเรียนลองดูนะครับ13ไปอยู่ตรงไหน ไปแทรกอยู่ระหว่าง8ครับกับ58นะครับ ตัวอื่นๆต่อไปครับนักเรียนลองดูนะครับจำนวนรอบเพิ่มขึ้นนะครับตัวเลขที่เป็นรายการตั้งต้นที่ยังไม่ได้เรียงเนี่ยก็จะน้อยลงนะครับส่วนตัวเลขที่เป็นรายการคำตอบที่เรียงแล้วก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแบบไหนครับเพิ่มขึ้นแบบการที่เราเอาตัวเลขแต่ละรอบที่เราเลือกมาเนี่ยเอามาแทรกไว้ในตำแหน่งของเขานะครับ จนกระทั่งครบนะครับ 61 58 และสุดท้ายคือ 35 35 ต้องอยู่ตรงไหนครับ ไปอยู่ตัวที่เท่าไหร่ครับ35 ก็ต้องไปอยู่ระหว่าง 13 กับ 42 นะครับ 35 จะไม่ไปอยู่สุดท้ายนะครับ ไม่เหมือนแบบแรกนะครับ 35 ไปอยู่ 13 กับ 42 เพราะต้องแทรกไว้ในตำแหน่งที่ควรจะเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยครบ 21 รอบแล้วนะครับ ตัวเลขก็เรียงแล้วเรียบร้อยตั้งแต่ 8 จนถึง 96 นะครับ นั่นก็เป็นวิธีการแบบ insertion sort ก็คือการจัดเรียงแบบแทรกนั่นเอง เอามาแทรกลงไปเลยนะครับ ที่ควรจะอยู่ตำแหน่งตรงไหนนะครับ วิธีการเขียนออกมาเป็นขั้นตอนได้ครับ คล้ายๆกันเลยนะครับ ให้ข้อมูลรายการข้อมูลตั้งต้นเนี่ยเป็น L ให้รายการข้อมูลที่เป็นคำตอบเป็น S นะครับ ขั้นแรกเนี่ยนะครับเราก็ให้ S แทนคำตอบนะครับ แล้วก็ให้ M นะแทนตัวเลขที่เราเลือกนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็เอา M ซึ่งเป็นตัวเลขที่เราเลือกจากรายการ L ที่เป็นรายการข้อมูลที่ยังไม่ได้เรียงเนี่ยนะครับ เอามาใส่ไว้ในรายการ S ซึ่งเป็นคำตอบ แล้วเราก็ทำซ้ำแบบนี้เรื่อยๆ ด้วยวิธีการที่แตกต่างไปคือเอามาแทรกนั่นเองนะครับ ถ้ามากกว่าเอาไว้ทางขวา ถ้าน้อยกว่าเอาไว้ทางซ้าย แล้วทำแบบนี้จนครบทั้ง 20 ตัวเลขนะครับ ก็จะได้เป็นตัวเลขที่เรียงกัน 20 ตัวนะครับ ทั้งหมดนั้นก็คือการจัดเรียงข้อมูลนะครับ ทั้งแบบเลือกหรือ selection sort แล้วก็แบบแทรกหรือ insertion sort นะครับครูขอปิดท้ายอีกนิดเดียวก่อนจะหมดคาบเรียนนี้นะครับ คือการค้นหาข้อมูลครับนักเรียน การค้นหาข้อมูลเนี่ยมี 2 แบบนะครับ ค้นหาข้อมูลแบบแรกเนี่ยก็คือการค้นหาข้อมูลแบบลำดับหรือ sequential search นะครับ อีกแบบหนึ่งคือการค้นหาข้อมูลแบบทวิภาคหรือ binary search นะครับ ทวิภาคก็คือการแยกออกมาเป็น 2 ส่วนนั่นเองนะครับนะหรือ binary search นะครับอ่ะเรามาดูแบบกระชับฉับไวเลยนะครับ อันแรกครับการค้นหาข้อมูลแบบลำดับหรือ sequential search นะครับทีนี้แต่ก่อนจะไปดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ลองดูรูปนี้ก่อนครับนักเรียน ครูมีขวดน้ำ ข้างซ้าย 7 ขวด ข้างขวา 7 ขวด ลักษณะการวางไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ ลักษณะการจัดเรียงไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ ครูมีคำถามว่าทั้งแบบข้างซ้ายเนี่ยแบบที่1เนี่ยกับแบบข้างขวาแบบที่2เนี่ยนักเรียนคิดว่าการค้นหาข้อมูลรูปแบบไหนจะเหมาะสมที่สุดครับ จะดีที่สุดค้นหาได้เร็วที่สุดนะครับ นักเรียนคิดว่าเหมือนหรือต่างกันครับ แบบไหนใช้ sequential search ดี แบบค้นหาแบบลำดับตามลำดับ หรือแบบไหนใช้ binary search ดี การค้นหาแบบทวิภาคนะครับ แบบที่1นะครับ แบบที่1เนี่ยคือ ขวดเนี่ยเรียงกันแล้วตั้งแต่สูงสุดลงมาต่ำสุดเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยเห็นไหมครับแบบนี้เหมาะสมกับการค้นหาข้อมูลแบบ อะไรครับแบบทวิภาคครับแบบ binary search ครับทำไมล่ะครับเพราะว่าการค้นหาข้อมูลแบบทวิภาคเนี่ยนะครับ เป็นการค้นหาข้อมูลที่เรา เจาะลงไปตรงกลางเลยตรงกลางของข้อมูลเลยอย่างกรณีนี้ขวดแบบชุดที่1เนี่ยนะครับมี7ขวดเนี่ยเราก็จะเจาะลงไปในขวดตรงกลางเลยนะครับก็คือขวดที่4นะครับแล้วก็แบ่งครึ่งนะครับนะแบ่งครึ่งสมมุติเราต้องการหาขวดที่สูงที่สุดนะครับสูงหรือเตี้ยที่สุดก็ได้นะครับนะเราจะดูว่าขวดไหนกันแน่นะครับเราเจาะลงไปตรงกลางครับอันนี้คือแบบ binary search นะครับแบบทวิภาคนะครับค้นลงไปตรงกลางตัวที่4เสร็จแล้วลองดูว่านะครับ ทางซ้ายของตัวที่เราเลือกเนี่ยคือตัวที่3หรือทางขวาของตัวที่เราเลือกก็คือตัวที่5เนี่ยทางไหนสูงกว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือทางซ้ายถูกไหมครับตัวที่3สูงกว่าแสดงว่าการค้นหาข้อมูลแบบทวิภาคเนี่ยก็คือตัดออกไปเลยครึ่งหนึ่งตัดทางขวาออกไปทั้งแผงเลยเพราะยังไงก็ไม่สูงกว่าอยู่แล้วเพราะว่าขวดเนี่ยมันเรียงกันอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นในเมื่อตัวที่3สูงกว่าตัวที่4เราก็มาพิจารณาต่อตัวที่แค่ตัวที่1 2 3เท่านั้นพอทางซ้ายเท่านั้นพอนะครับทางขวา5 6 7ตัดไปเลยนะครับนะแล้วเราก็จะสามารถ ค้นหาได้เร็วขึ้นส่วนชุดขวดทางขวามือที่ไม่ถูกจัดเรียงนะครับแบบนี้เราจำเป็นจะต้องใช้การค้นหาข้อมูลแบบตามลำดับครับหรือแบบ sequential search นะครับเพราะอะไรล่ะครับเพราะถ้าเกิดเราค้นแบบทวิภาคเจาะลงไปตรงกลางตัวที่4นะครับแล้วเราบอกว่าตัวที่3สูงกว่า เราหาตัวที่สูงที่สุดใช่ไหมครับขวดที่สูงที่สุดถูกไหมครับเราบอกว่าตัวที่3สูงกว่าตัวที่4ที่เราเลือกเราตัด5 6 7ออกไปเลยนักเรียนลองดูดีๆครับถูกไหมครับไม่ถูกใช่ไหมครับเพราะว่าขวดที่สูงที่สุดจริงๆอ่ะอยู่หมายเลข7เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าข้อมูลไม่ถูกจัดเรียงอยู่แล้วเนี่ยเราใช้แบบทวิภาคหรือ binary search เนี่ยอาจจะไม่ได้ผลที่เราต้องการนะครับอาจจะผิดพลาดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นข้อมูลที่ยังไม่ได้จัดเรียงเนี่ยเราควรจะใช้แบบ sequential search ก็คือดูไปทีละตัวเพราะฉะนั้นชุดที่2เนี่ยนะครับเราก็ควรจะเริ่มตั้งแต่ขวดที่1นะครับขวดที่2ขวดที่3 4 5 6และ7ไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งไปเจอขวดที่7ที่สูงที่สุดแบบนี้เป็นต้นคือต้องดูทุกขวดนั่นเองถูกไหมครับนะไม่สามารถตัดทีละครึ่งเหมือนเมื่อสักครู่ได้นะครับทีนี้ลองมาดูนะครับลองมาดูตัวอย่างนี้นะครับสมมติครูนะครับให้บัตรชุดตัวเลข10ใบกับนักเรียนนะครับครูให้บัตรชุดตัวเลข10ใบกับนักเรียนนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ย เรียงบัตรทั้ง 10 ใบนั้นนะแบบสุ่มเรียงจากซ้ายไปขวาครับเรียงแบบสุ่มนะครับสุ่มเลขไหนอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับเสร็จแล้วครูก็จะให้บัตรปริศนามา 1 ใบ ซึ่งเป็นตัวเลข 1 ใน 10 ตัวนั้นนะครับแล้วให้นักเรียนลองค้นหาดูนะครับถ้าเป็นแบบ sequential search หรือเป็นแบบตามลำดับเนี่ยนักเรียนก็ต้องค้นหาทีละใบนะครับนะเพราะว่าเลขเนี่ยมันสุ่มมัน random มันไม่เรียงกัน เราจะไปเจาะตรงกลางแล้วตัดทีละครึ่งเนี่ยบางทีเนี่ยใบที่เป็นตรงกับใบปริศนาเนี่ยอาจจะอยู่ครึ่งที่เราตัดไปก็ได้นะครับนะเราลองมาดูกันนะครับนี่ตัวอย่างแบบนี้เลยครับ ครูให้การ์ดมา 10 ใบสีชมพูเห็นไหมครับ แถวด้านบนนะครับ เรียงกัน 10 20 30 ไปเรื่อยๆ ถึง 100 นะครับ ลอง shuffle ใหม่นะลองสุ่มใหม่นะครับ random มันนะครับ กลายเป็นแบบแถวล่างนะครับ ไม่เรียงแล้วเห็นไหมครับ แล้วครูก็ให้เลขปริศนามานะครับ เป็นการ์ดปริศนามา ในที่นี้ให้การ์ดเป็นหมายเลข 10 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นการค้นหาแบบ sequential search เนี่ยก็คือแบบตามลำดับเนี่ยเราก็ต้องค้นไปเรื่อยๆตั้งแต่ตัวที่ 1 ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าค้นแบบ sequential search เราก็ต้องค้นทั้งหมด เปิดการ์ดกี่ใบครับ 8 ใบถูกไหมครับ เพราะพอเรามาสุ่มสับกันแล้วเนี่ยการ์ดหมายเลข 10เนี่ยจะอยู่ใบที่ 8 เราก็ต้องเรียงตั้งแต่ซ้ายมือไปเรื่อยๆ ทีละใบ เปิดทีละใบนะครับ จนกระทั่งไปถึงใบที่ 8 เจอ 10 แล้วนะครับ ได้บัตรปริศนาแล้วเรียบร้อย แบบนี้คือแบบ sequential search ค้นตามลำดับนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับเป็นแบบ binary search นะครับ คือค้นแบบทวิภาค คือตัดครึ่งนักเรียนลองดู ชุดตัวเลขเหมือนเดิมเลย คุณครูให้มา 10 ใบเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ให้นักเรียนเนี่ยนะครับลองค้นหาดูว่าไพ่ใบปริศนาเนี่ยนะครับอยู่ที่ใบไหนนะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยถ้าค้นแบบ binary search เนี่ยใช้กับข้อมูลที่ถูกจัดเรียงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลถูกจัดเรียงแล้วก็คือ 10 20 30 40 50 60 70 80 90 และ 100 เรียงกันแบบแถวข้างล่างเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแบบ binary search หรือแบบทวิภาคเนี่ยคือเจาะไปตรงกลางเลย ในที่นี้ครูเจาะไปที่เลข 50 ตรงกลางเลย แล้วก็ดูว่าไพ่ใบปริศนาเนี่ยนะครับน้อยกว่าหรือมากกว่า ถ้าน้อยกว่าก็ไปทางซ้ายมือ นะของใบตรงกลางก็คือ 50 ใช่ไหมครับ แต่ไพ่ใบปริศนาคือ 10 ใช่ไหมครับ น้อยกว่า 50 ถูกไหมครับ เราก็ไปทางซ้ายมือไปค้นต่อทางซ้ายมือ ทีนี้ทางขวามือ 5 ใบตัดทิ้งไปเลยนะครับนะตัดไปเลยครึ่งหนึ่งประหยัดเวลานะครับ แล้วเราก็ไปค้นอีกนะ ตัดได้อีกครึ่งหนึ่งอีก เช่น อาจจะไปเจาะที่ 30 นะครับ เพราะ 30 อยู่ตรงกลางระหว่าง 10 กับ 50 ถูกไหมครับ แล้วก็ดูว่าน้อยกว่าหรือมากกว่า 30 ปรากฏว่าเท่าไหร่ครับ เป็นยังไงครับ ใบปริศนาคือ 10 เจาะไปตรงกลางคือ 30 น้อยกว่า 30 ใช่ไหมครับ ก็ตัด 40 50 ออกไปเลยนะครับ ตัดข้างขวาออกไปเลย หาแบบนี้เนี่ยแบบทวิภาคเนี่ยกับข้อมูลที่จัดเรียงแล้วเนี่ยก็จะได้การค้นหาที่เร็วขึ้นตัดทีละครึ่งทีละครึ่งจนกระทั่งได้เจอใบปริศนาตรงกับใบปริศนาก็คือใบหมายเลข10นั่นเองนะครับทั้งหมดนั้นก็คือทักษะในการที่จัดเรียงข้อมูลนะครับทั้งแบบ selection sort นะครับแบบเลือกและแบบ insertion sort คือแบบแทรกรวมไปถึงการค้นหาข้อมูลซึ่งจะมาพร้อมกับการจัดเรียงข้อมูลนะครับเป็นการค้นหาข้อมูลแบบ sequential search และก็เป็นการค้นหาข้อมูลแบบ binary search นั่นเองนะครับแล้วในคาบเรียนที่ 6 นี้นะครับก็จะมาจบกันที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวคาบเรียนต่อไปเนี่ยเราจะขึ้นบทใหม่แล้วนะครับก็คือบทของการพัฒนาโครงงานนะครับเราจะมาดูว่าเราจะใช้ทักษะ computational thinking กับทักษะของการแก้ปัญหาแบบเป็นขั้นตอนที่เราเรียนมาทั้งหมด 6 คาบเรียนเนี่ยไปใช้ในการพัฒนาโครงงานได้บ้างหรือไม่นะครับก่อนจะจากกันวันนี้นะครับทิ้งคำถามไว้ก่อนนะครับว่าจากตารางที่นักเรียนเห็นนะครับเป็นการจัดเรียงข้อมูลแบบใดครับนักเรียนลองดูนะครับแล้วลองฝึกดูนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอกันในคาบเรียนที่ 7 การพัฒนาโครงงานครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน